โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ FirstDerick Chanel กับผมเฟิร์สนะฮะ ในช่วงวันเด็กนะฮะ วันเด็กก็จะเป็นวันที่ สิบสี่ มกราคม พศ สองห้าหกศูนย์ แล้วนะฮะ ก็วันนี้เป็นวันเด็กนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีก็เลยมาพูดแล้วกัน ก็วันเด็กตาม ตามที่ผมคิดในความหมายของผมก็คือ วันที่จัดขึ้นมาสำหรับเด็กๆนะฮะ ให้เด็กๆได้เล่นกันอะไรอย่างนี้กัน แบบเป็นวันผ่อนคลายของเด็กๆอ่ะ เออ แล้วก็คำขวัญวันเด็กประจำปีนี้นะฮะ ก็คือ คำขวัญวันเด็กปีนี้ก็คือ แบบนะฮะ อะไรเนี่ย ก็ตอนแรกว่าจะเชิญ เพื่อนๆคนอื่นเข้ามาด้วยนะฮะ อย่างคุณเลียวจากเลียวคุงทีวี
คุณได้ทำงานหรือว่าได้ฝึกงานที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
คุณมิกจากมายุชแนล อะไรอย่างงี้นะฮะ ซึ่งเขาไม่อยู่กันนะฮะ เขาไม่ว่างกันเลย
คุณควรที่จะต้อง
คุณเลียวก็จะหายไปสักพัก
ให้มากที่สุด
เนื่องจากไปเข้าค่ายนะฮะ คุณมิกก็จะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปอยู่แล้วนะฮะ
และคุณควรที่จะปิดมือถือของคุณด้วยในเวลาทำงาน เพราะทุกย่างก้าว
ก็คือประวัติความเป็นมานะฮะ มีต้นกำเนิด
เวลาเป็นเงินเป็นทองหมด
วันเด็กแห่งชาติเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจาก ที่องค์การสหประชาชาติทั่วโลกเกิด ความตื่นตัวและเห็นพ้องต้องกันว่า
มากเลยนะครับที่เข้าใจ
ควรจะให้ความสำคัญแก่เด็กๆในปี พศสองสี่เก้าแปด นาย วิเอ็มกู กุล ผู้แทนองค์การสหพันธ์เพื่อสวัสดิการเด็กระหว่างประเทศ ได้เป็นผู้เสนอ ได้เป็นผู้เสนอต่อ กรมประชา ประชาสงเคราะห์ ให้มีการจัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้เห็นความสำคัญและความต้องการของเด็ก รวมถึงเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็กตระหนักถึงบทบาทอันสำคัญใน ของตนเองในประเทศ โดยปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคมเตรียมพร้อมให้ตนเองเป็นกำลังของชาตินั่นเองนะฮะ ก็วันเด็กก็เกิดมาด้วยเหตุผลนี้นะ แล้วคำขวัญวันเด็กปีนี้ก็คือ คำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เด็กไทยใส่ใจศึกษา พาชาติมั่นคงนะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ สุขสันต์วันเด็กนะฮะ แล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะฮะ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะฮะ ใครที่ติดตามแล้วก็อย่ากด ใครที่ติดตามแล้วก็อย่ากด ยกเลิกการติดตามนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดก็กดติดตามด้วยนะฮะ แล้วผมจะเอา ลิงก์ของ อ่า คุณมิกจากช่องมายุ Channel แล้วก็คุณเลียวจากเรียวคุงทีวีไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ ผมมี Facebook แล้วนะ ก็คือ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ Facebook ผม ให้เอาชื่อ Facebook ผม อ่า ใส่ไว้ด้านล่างแล้วกัน ก็รูปโปรไฟล์ Facebook ผมก็จะเป็น ไอ้รูป Channel ผมนี่แหละนะฮะ ก็จะเป็นรูปนั้นแหละนะฮะ แล้วว่าเจอกันใหม่ฮะ บ๊ายบายครับ